เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ รุ่น HEM 7361T การใส่แบตเตอรี่ 1. เปิดฝาแบตเตอรี่ด้านล่างเครื่อง 2. ใส่แบตเตอรี่ 2A ทั้งหมด 4 ก้อน 3. สัญลักษณ์รูปการเชื่อมต่อจะปรากฏขึ้นพร้อมกับตัวเลขปี การตั้งค่าวันที่และเวลา 1. กดปุ่มสัญลักษณ์บลูทูธจากนั้นตัวเลขปีจะปรากฏขึ้น 2. ใช้ปุ่มลูกศรเดินหน้าถอยหลังในการเลือกตัวเลขปีที่ถูกต้อง และกดปุ่มสัญลักษณ์บลูทูธเพื่อยืนยัน 3. ใช้วิธีเดียวกันในการเลือกเดือน วันที่ ชั่วโมง และนาที 4. เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มสัญลักษณ์บลูทูธอีกครั้ง เพื่อบันทึกข้อมูลวันที่และเวลาทั้งหมด ถือเป็นการเสร็จสิ้นการตั้งค่าวันที่และเวลา วิธีการวัด 1. เสียบปลั๊กสายอากาศเข้ากับช่องเสียบผ้าพันแขน 2. สอดแขนเข้าไปในผ้าพันแขน โดยขอบด้านล่างของผ้าพันแขน ควรจะอยู่สูงกว่าข้อพับข้อศอกประมาณ 1-2 เซนติเมตร โดยสัญลักษณ์ลูกศรบนผ้าพันแขนอาจไม่จำเป็นต้องอยู่กึ่งกลางแขนด้านใน 3. รัดแถบผ้าให้สนิท 4. เลือกหมายเลขผู้ใช้งาน 1 หรือ 2 เพื่อบันทึกข้อมูล โดยการเลื่อนปุ่มสลับผู้ใช้งานซ้ายขวา 5. กดปุ่ม Start Stop การวัดค่าจะเริ่มต้น 6. ค่าที่ได้จะถูกบันทึกโดยอัตโนมัติ หากเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันอยู่ ข้อมูลจะถูกโอนไปแสดงในโทรศัพท์มือถือ วิธีการวัดในโหมด AFIB เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ รุ่น HEM 7361T มีความสามารถในการวัดเพื่อตรวจสอบความเป็นไปได้ของภาวะหัวใจห้องบนสั่นพริ้ว โดยตัวเครื่องจะทำการวัดความดันโลหิตติดต่อกัน 3 ครั้ง โดยเว้นระยะห่างครั้งละ 30 วินาที จากนั้นจะแสดงผลค่าเฉลี่ยออกมา หากมีความเป็นไปได้ว่าเกิดภาวะหัวใจห้องบนสั่นพริ้ว จะมีสัญลักษณ์ AFIB ปรากฏขึ้นบนหน้าจอแสดงผล 1. ใส่ผ้าพันแขน กดปุ่ม Start Stop ค้างไว้มากกว่า 2 วินาที เครื่องจะเริ่มทำการวัดในโหมด AFIB บนหน้าจอ จะแสดงสัญลักษณ์ AF โดยวัดทั้งหมด 3 ครั้ง 2. ระหว่างวัดแต่ละครั้งที่หน้าจอแสดงผลจะแสดงค่าของการวัดจำนวนครั้งที่วัด เมื่อวัดเสร็จแต่ละครั้งจะเริ่มนับเวลาถอยหลัง 30 วินาทีเพื่อวัดครั้งต่อไป 3. เมื่อเครื่องวัดครบทั้ง 3 ครั้งแล้ว ก็จะแสดงผลค่าเฉลี่ย และรายงานผลทั้งหมดบนหน้าจอแสดงผล วิธีการวัดใน Guest Mode ใน Guest Mode ใช้สำหรับวัดค่าผู้ใช้คนอื่น โดยไม่บันทึกค่าไว้ในหน่วยความจำ และในโหมดนี้จะไม่สามารถใช้การวัดแบบ AFIB ได้ 1. กดปุ่มลูกศรขวา พร้อมกับปุ่ม Start Stop 1 ครั้ง สัญลักษณ์บนหน้าจอแสดงผล ตัวเลขผู้ใช้งานและวันเวลาของเครื่องหายไป เครื่องจะเริ่มต้นวัดค่า 2. เมื่อวัดค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องจะแสดงค่าที่วัดได้ แต่จะไม่บันทึกค่าในหน่วยความจำ การแสดงผลค่าที่วัดได้ เมื่อวัดค่าเสร็จหน้าจอแสดงผลจะแสดงค่าที่วัดก่อนหน้าไว้ที่ด้านซ้าย และค่าที่เพิ่งวัดได้ล่าสุดในด้านขวา เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเปรียบเทียบค่าความดันที่วัดได้ครั้งล่าสุด กับครั้งที่วัดก่อนหน้าได้โดยง่าย การใช้ฟังก์ชันหน่วยความจำ 1. เลือกหมายเลขผู้ใช้งานก่อนเริ่มใช้งานฟังก์ชันหน่วยความจำ โดยการเลื่อนปุ่มหมายเลขผู้ใช้งานซ้ายขวา เพื่อเลือกผู้ใช้งานหมายเลข 1 หรือ 2 2. กดปุ่มหน่วยความจำ สัญลักษณ์รูปหนังสือเพื่อดูค่าที่บันทึกไว้ล่าสุด 3. กดปุ่มลูกศรซ้ายขวาเพื่อเลื่อนดูค่าที่บันทึกย้อนหลัง โดยเครื่องนี้สามารถบันทึกค่าที่วัดย้อนหลังทั้งหมดได้ 100 ค่า การดูค่าการวัดเวลากลางวันกลางคืนโดยเฉลี่ยรายสัปดาห์ 1. ขณะที่อยู่ในฟังก์ชันหน่วยความจำ กดปุ่มกลางวันกลางคืน สัญลักษณ์รูปพระอาทิตย์พระจันทร์ เพื่อดูค่าเฉลี่ยการวัดในช่วงกลางวันและกลางคืน โดยเครื่องจะทำการหาค่าเฉลี่ยการวัดทั้งสัปดาห์ในเวลากลางวันและกลางคืน 2. กดปุ่มลูกศรซ้ายขวาเพื่อเลื่อนดูสัปดาห์ย้อนหลัง โดยสามารถย้อนได้ 7 สัปดาห์ 3. กดปุ่มกลางวันกลางคืนเพื่อสลับดูค่าเฉลี่ยกลางวันและกลางคืน การดูค่าเฉลี่ยของการวัดล่าสุด 2-3 ครั้งในระยะเวลาไม่เกิน 10 นาที เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติ รุ่น HEM 7361T สามารถคำนวณค่าเฉลี่ยการวัดครั้งล่าสุด 2-3 ครั้งได้ใน 10 นาทีได้ โดยระยะการวัดแต่ละครั้งผู้ใช้งานควรพักประมาณ 1-2 นาที แล้วจึงเริ่มทำการวัดครั้งใหม่ และทำการวัดไม่ห่างกันเกิน 10 นาทีโดยกดปุ่มหน่วยความจำค้างไว้นานกว่า 3 วินาที หน้าจอจะแสดงค่าเฉลี่ย โดยมีสัญลักษณ์ AVG บนหน้าจอแสดงผล การลบค่าที่บันทึกทั้งหมดภายในหมายเลขผู้ใช้ 1 คน 1. สลับปุ่มสลับหมายเลขผู้ใช้เป็นหมายเลขที่ต้องการลบค่า 2. กดปุ่มหน่วยความจำ1ครั้งแล้วปล่อย 3. กดปุ่มหน่วยความจำพร้อมกับปุ่ม Start Stop ค้างไว้ 4 วินาที 4. ค่าต่างๆบนจอแสดงผลจะกระพริบ 5. กดปุ่มหน่วยความจำพร้อมกับปุ่ม Start Stop ค้างไว้อีก 4 วินาที 6. ค่าต่างๆจะถูกลบออกโดยสมบูรณ์ การปิดและการเปิดสัญญาณบลูทูธ ฟังก์ชันบลูทูธของเครื่องวัดความดันโลหิตในกล่องจะมีการเปิดเอาไว้แล้ว เมื่อใส่แบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อย สัญญาณบลูทูธก็จะพร้อมใช้งานทันที ควรปิดบลูทูธของเครื่องวัดความดันโลหิตในสถานที่ที่มีการห้ามใช้อุปกรณ์ไร้สาย อาทิเช่น บนเครื่องบิน 1. กดปุ่มเชื่อมต่อสัญลักษณ์บลูทูธค้างเอาไว้ประมาณมากกว่า 10 วินาที 2. ปล่อยปุ่มเชื่อมต่อเมื่อ Off ปรากฏบนหน้าจอแสดงผล 3. กดปุ่ม Start Stop เพื่อยืนยันค่า 4. หากต้องการเปิดบลูทูธให้กดปุ่มเชื่อมต่อค้างไว้นานกว่า 3 วินาที สัญลักษณ์ On จะปรากฏบนหน้าจอ แล้วกดปุ่ม Start Stop เพื่อยืนยัน